สวัสดีครับ อยู่หน้างาน ฟาร์มวัวฟาร์มควายเหมือนเดิมครับ เอ้โอ้โหวันนี้ วันนี้วิ่งดินครับวันนี้ ดู กำลังจกสระ โอ้ดูวัว มันคือจอยแถวะ วัวแถวนี้เขาเลี้ยง เขาเลี้ยงปล่อยเลยนะครับตัวจอยมาก เดี๋ยวพาไปดูสระ ดินค่อนข้างจะเปียกครับ เนี่ยเขาล้อมรั้วไว้แล้วเขาก็ปล่อยวัวเลยนะ ตรงนี้ที่นานี้นะหลายไร่อยู่ เอา ยังไง เดี๋ยวพาไปดู ขุดสระ น้ำออกไหม <laughs> แถวนี้เป็นดินทรายครับค่อนข้างจะเปียกหน่อย ใส่เยอะไม่ได้เห็นจานชูใส่น้อยๆเมื่อกี้ น่าจะวิ่งยากครับก็เลยใส่ไม่เยอะครับ โอ้ ดินเปียกว่ะ ร้อยสิบเจ็ด ฮีโน่ ซุปเปอร์เซีย เอฟ ซี โอ้ยเบิ่งรอยกลปูแม่ ให้ดูรอยดูรอยกลปูเด้อ เอ๊ะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ รอยขุดปูล้วนๆครับ เนี่ย แต่เขาไม่ห้ามมาแถวเนี้ย นี่ รู้ไหมว่าบางบางนาเจ้าของเขาติดป้ายไปเลยห้ามขุดปู เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เนี่ยพอขุดแล้วมันเป็นหลุมอย่างเงี้ยเนี่ย นี่รอยวัวเดินเหยียบลงไปนะเห็นไหม ถ้าวัวเหยียบบางหลุมมันลึกวัวเหยียบลงไปนี่ ขาวัวเคล็ดได้นะครับ อ่าเขาก็เลยติดป้ายว่าห้ามขุดปูนะบางนานะครับ มันก็มีเหตุผลของเขานะ มาดูจานซูขุดสระ โอ้สระไม่ใหญ่ดิ แบบใดนี่ อย่างนี่ อันนี้ สอง หลักนี้คืออะไรหลักนี้คืออะไร เอางงเลยว่ะ นี่ โอ้ดินสวยว่ะ โอ้ โอ้ ดูครับวิธีการทำมุมครับ โอ้ ดินอะไรแบบนี้นี่ เหมือนดิน อ่ามันปูเลยอ่ะนะ ดู ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยได้ดินไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เจ้าของนาบอกว่า จะขุดไว้ให้วัวกินน้ำครับ คืออันนี้ขุดสระ เอาดินนะครับเจ้าของเจ้าของฟาร์มขอทางผ่านไง เนี่ยทางวิ่งผ่านนานี้มันเป็นนายคนละเจ้า ขอวิ่งผ่านเอาดินไปถมในฟาร์มนะครับ ถมในฟาร์มนู่น ข้างในเจ้าของนี่ก็เลยเจ้าของที่ตรงนี้ก็เลย อ่าให้ ขุดสระให้ครับแล้วก็ให้เจ้าของฟาร์มเอาดินนะครับ เออมันก็มีแต่ได้กับได้ตัวนี้ เจ้าของฟาร์ม โอ้ นี่มันจะมาเสียเวลาตรงปั้นคันนี่แหละ เอ๊บ นี่ครับ โอ้ ฟัน มีฟันสมบูรณ์อยู่ซี่หนึ่ง ปึ๊บ โอ้ ไวจัดไวจัด ไวจัดครับ นี่ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X หนึ่งล้านหนึ่งแสน สนใจก็ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนมีทอนนะครับมีทอน แต่ทอนมากทอนน้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ นี่ครับตามนี้เลย สภาพตามนี้ครับ ปึ๊บเออ เออ เกาครับเกาครับ ถ้าใส่ปีกข้างนี่สบายเลยไม่ต้องเกา เออ เออ อ๋อ ขุดสระนี่คือยากตอนแรกก็คือทำมุมนี่แหละ นี่ ฟึบฟึบ เอา รถดำจอดรอก่อนแล้วกันครับ มัวแต่ปั้นคันอยู่ครับ นี่ ปั๊บนี่ อากาศ เย็นดีครับวันนี้ ลมดีทั้งวันแน่นอน เมื่อคืนผมนอนอยู่หน้างานกลางเต็นท์นอนโอ้โหเย็นสบายเลยอะ นอนแบบมันก็ไม่หนาวมากแล้วก็มีลมด้วยไง กำลังดีเลยครับ หลับสบายเลยอะ เอา เสียเวลา แต่ง คันดินหน่อยครับ นี่ต้องหมุนไปดูครับ หมุนไปดูก่อนเฮ้ยตรงแนวไหม อ่ารีดรีดฟืดนี่ เอฟฟืบอ่าเกาให้ตรงครับ นี่เกาเกาเกา นี่มันเสียเวลาตรงนี้แหละถ้ารถเราไม่ใส่ปีกอะ เอา ตักใส่ดำหน่อยรอนานแล้วเกิน จวก เออ เออ การทำงานต้องบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับ ซื้อคันนี้หนึ่งคันนะบอกเลยว่า ซื้อป้ายแดง เอ้ย ซื้อป้ายแดงหนึ่งคัน ซื้อคันนี้ได้สามคันนะ อ่าคิดดูอ่ะ คันนี้ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน คูณสามไปเท่าไหร่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนคูณสาม สามหนึ่งเป็นสามสามหนึ่งเป็นสามสามสามล้านสาม ได้แดงได้คันเดียว <laughs> เออเอาเลือกดูแล้วกันเอา ดาสามล้านสามนะรถทำงานสามคันอ่ะอ่า ลองดูลองดู แบ่งปันความรู้ลองเอาไปคำนวณไปคิดดูครับ เอาแบบไหนคุ้มดูการทำงานเอา อ่าทำงานนี่ไม่ต้องห่วงนะครับรถใหม่ก็ไม่หนีไม่ออกเหมือนกันละ นี่ อ่า ลองคิดดูเอาครับเออลองคิด คิดเอา ให้ความรู้ไปแล้ว เอาคันนี้ไปเทไหนนี่ อ๋อเทให้เจ้าของดิน เจ้าของที่ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เราประสบการณ์แบ่งปันความรู้กันไป ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด สนใจอยากซื้อ อยากขายโทรมาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย